อันที่ผมใช้อ่าคราวที่แล้ว Golfjetsup ครับ สวัสดีครับ
โอ้ครับเลยครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
นี่ครับ
ไปเลยพารถ
เซอร์ไพรส์ครับ ช่อง Golfjetsup นะครับ วันนี้พามาเที่ยวที่
Swt Land Camp ครับนคร
Swt Land Camp ครับ
มาเปิดตัวแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยครับ
ไม่ได้ตั้งตัวเลยครับ ช่อง Golfjetsup ต้องแบบนี้ครับ
เซอร์ไพรส์นะครับ
เซอร์ไพรส์ครับน่านี้
แล้ววันนี้โปรเจกต์มาเองเลย
โปรเจกต์มาเองครับ นี่น้องบัมนะครับบัมจิ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ ตอนนี้ทำช่องอะไรอยู่นะฮะ
ตอนนี้บัมอยู่ถ้าเคยเห็นหน้าคาตากันก็น่าจะช่องซอสไลฟ์ครับ
ซอสไลฟ์นะครับ
อยู่กับพี่แม็กโฮเอ็ม
อ่า ของพี่แม็กโฮเอมนะครับ
นี่ฝากช่องไว้ด้วย
อ๋อฝากช่องนะ โอเค
นี่ฝากโปรเจกต์ตัดเองใช่ไหมนี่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 
ว่าตัดเองตัดเองนะเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้
<laughs> โอเค
โอเคครับ
นะครับเมื่อกี้ได้ข่าวว่าโปรเจกต์หลับมาครับ
หลับครับ ขับมาไกลครับ
<laughs> ขับมาไกลใช่ไหมครับ
ขับมาไกลครับโอ้โห
เป็นไงบ้างครับห้องพักโอเคนะฮะ
ดีครับ บรรยากาศดีครับ อ่า เดี๋ยวดูรอบๆนะฮะ อ่า เป็นบ่อที่ขุดดินขึ้นมาใช้แล้วแล้วก็เลย
ขุดดินมาใช้แล้ว
เอาตรงนี้มาเป็น อ่าสิ่งที่ทำประโยชน์ได้นะครับ
อ่า ใช่ครับใช่ครับใช่เลยคือเมื่อก่อนบ้านบัมมาจะทำทุกวันนี้ก็ยังทำนะครับรับผมที่ในแบบนครปฐมแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงอะไรเงี้ยครับ
อืมครับผม ครับ อ่า โอเคครับ
แล้วก็จะมีบ่อดินแล้วก็พอหลังจากขุดเสร็จมันก็จะกลายเป็นน้ำอย่างเงี้ยครับเราเราก็เลยมาพัฒนาพื้นที่ต่อ
อ่า ได้ครับ ใครสนใจจะถมดินก็ติดต่อโปรเจกต์มาได้นะครับ เดี๋ยว
ได้ครับ
ประสานให้ครับ
ประสานให้ครับดีเลยครับโปรเจกต์ครับขอบคุณครับฝากด้วยครับ
อ่า โอเคครับ ครับผม ครับผม
ว่าตามดูผลงานโปรเจกต์อยู่นะ
ได้ครับ
ดูอยู่
เดี๋ยวก็ปีนี้ก็จะปีหน้าจะทำผลงานให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
โปรฟูจิ
อ่า
เชียร์ครับเชียร์ครับเป็นตัวแทน
ครับ
จาก The Peach ฮะ
The Pitch The Pitch Golf นครปฐมนะฮะ
The Peach ครับ เราไปเจอกัน
ของโปรป๋อมนะฮะ อ่า อ่า นี่ครับ มีคาเฟ่นะฮะ ฮาโกะ
อาโกคาเฟ่ครับ
ฮาโกะคาเฟ่ อ่า นี่ครับ
คือที่นี่ก็คือเราทำมาเล็กๆเลยครับโปรเจกต์
อืม
ก็ จากความรู้เดิมที่ผมเคยไปเรียนด้านเชฟขนมมาเราก็เลยจะมีแบบเครื่องดื่มขนมเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับผม
ทำแบบรองรับลูกค้าที่มามากางเต็นท์เอง
อือฮึ
คือเห็นเล็กๆนี้แต่ผมใช้แบบของคุณภาพทุกอย่างนะ
ของ ใช่
มีทุกอย่าง
ของดีหมดเลย วันนี้ก็สั่งชาไทยไปก็เออรสชาติดี
ครับ
แล้วก็มีขนม เรียกว่า เรียกว่าอะไรดี
คอฟเฟิล
คอฟเฟิล
อ่าคอฟเฟิลมันก็คือครัวซองที่เอามาทำเป็นวอฟเฟิล
อือหือ
อ่าเป็นขนมแบบของ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าประเทศไหนเป็นคนเริ่มแต่ว่าคาดเดาน่าจะเป็นฝรั่งเศสเช่นเดียวกัน
อือหือ อ๋อ
จริงๆอ่ะมันมีที่มานะครับไอ้คอฟเฟิลเนี่ย
ครับ
เขาพวกร้านขนมปังฝรั่งเศสที่เขาทำครัวซองแล้วมันเหลือเนี่ยต่อวันเนี่ย
ครับ
เขาเอาพวกเนี้ย มาทำเป็นวอเอ่อคอฟเฟิล
ครับ
เพื่อเหมือนแบบเอาของเก่ามาทำใหม่
โอเค
มันก็เลยเป็นที่มาประมาณนี้
อ่าฮะแต่ว่าของฮาโกะนี่เป็นสูตร
เอ้ยทำสดใหม่ครับ
สูตรลับนะ
สุดแล้ว
สูตรลับนะ
บอกจะบอกบอกไม่ได้ให้มาชิมเนื้อ
บอกไม่ได้นะ
อ่า
ผมชิมไปแล้วสุดยอด
เป็นไงครับ
อร่อยกรอบ
อร่อยใช่ไหมครับ
แล้วก็ถึงทิ้งไว้ สมมุติซื้อกลับบ้าน
อ่า
ทิ้งไว้ก็ยังกรอบอยู่ กลับไปบ้านก็ยัง
คือที่เนี่ยเราใช้ใช้ใช้น้ำตาลแบบกรรมวิธีพิเศษในการเคลือบของมัน
ครับผม อือฮึ อืม
คือมันจะทำให้ตัวแป้งเนี่ยไม่โดนลม
โอเค
ทิ้งไว้ห้าชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยยังกรอบอยู่
อ๋อตัวแป้งไม่โดนลม เลยทำให้ข้างในยังกรอบอยู่
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
เหมือนเราไปเคลือบมันเอาไว้
อือฮึ ครับผม
เดี๋ยวเพื่อโปรเจกต์พรุ่งนี้พรุ่งนี้คาเฟ่ก็เปิดเราเปิดเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นโปรเจกต์ก่อนกลับก็มาสั่งทานกันรอบเดี๋ยวผม
พรุ่งนี้นะ ได้
จัดการให้
ได้ครับ ขอบคุณครับ อืม เห็นได้ข่าวว่าขัง
อ่าก็ซิล่าครับ
กอซิล่าไว้
อ่าใช่ครับอันนี้คือต้องบอกว่าเป็นรถความใฝ่ฝันของผู้ชาย
โอ้โห ผมก็เป็นความใฝ่ฝันเหมือนกันนะฮะ เจ้ากอซิล่าก็คือ จี ที อาร์ นั่นเอง
พยายามป้ายยาโปรเจกต์เลยครับว่าต้องมีครับ
นะครับ ป้ายยานะ แต่คันนี้เนี่ย ไม่ใช่ จี ที อาร์ ธรรมดาเลย มันมีเรื่องราวของมันอยู่นะครับเป็นตัวพิเศษ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวพาไปชม
พิเศษยังไงได้ครับ นี่นะครับ คนเห็นภายนอกนี่อาจจะไม่รู้นะครับ นึกว่าโรงเก็บของธรรมดา แต่มันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่ครับ
มันคือ
มันคือที่เก็บโซดาสิงห์นะครับ โอเคครับ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะวันนี้
tie-in เรียบร้อยฮะ นี่ครับ โซดาสิงห์ครับ อ๋อ โอเค
คือคืออันเนี้ยคอนเซ็ปต์มันก็คือจริงๆมันทำเป็น หลักๆก็คือที่เก็บคันนี้แหละครับ
โอ้โห
อ่า เป็นเขาเรียกว่า man cave
อืม
อ่า
โอ้โห แล้วมีโลโก้ จี ที อาร์ อยู่ข้างบนนะ
เป็นป้ายไฟครับใช่ครับ
อือหือ
แล้วก็ติดให้เห็นกันหน่อย
ทะเบียนก็ เดี๋ยว เดี๋ยวเบอร์ทะเบียนแล้วกันเนาะคือไม่ต้องเบอร์
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
เอาไม่ต้องเบลอเลยครับ
คันนี้ดังสุดแล้วนะ ใน ในวงการ
โอ้ไม่ไม่ไม่จริงๆในประเทศไทยมีอยู่ประมาณเจ็ดแปดคันซึ่งก็ได้เห็นกันได้เรื่อยๆ
อ๋อ
ออกตามงานออกตามอะไรอย่างงี้จริง
ไม่หมายถึงคนขับด้วยไง
อ๋อ ไม่ทันครับ
เห็นรับสาวอะไรบ่อยๆ
ถ้าโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย หยอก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 ตัดตัดครับ
อันนั้นอันนั้นอันนั้น
ตัดครับ ตัดครับ
อันนั้นไม่ตัดครับใช้ครับชอบครับ
เอาไม่ตัดเอาเอาจริงเหรออ๋ออ๋อชอบเหรอ
ชอบครับชอบครับ
อ่า โอเคครับ
ใช่คันนี้คันนี้ดังก็น่าจะท่อนะครับ
อ๋อ ท่อใช่ไหมฮะอันนี้ท่อมี
ใช่ครับ
modify อะไรไหมทำไมมันใหญ่
เปลี่ยนครับเป็นอันนี้เป็นท่อโตเบ้ครับ Extreme ไทเทเนียมเป็นท่ออเมริกัน
โห
คือดังมากๆเดี๋ยว
อืม
test ให้ดูสักนิดนึง
ได้ครับ มา
กลางค่ำคืนออกไปนี่คือตื่นกันทั้ง
ตื่นเลยนะ โห นี่ครับ เดี๋ยวดู ท่านผู้ชม ได้รับสิทธิพิเศษนะฮะ นี่ครับ อาจจะดังนิดนึงฮะ อืม ได้ยินไหมครับ โอ้ โอ้โห ของจริง อืม โหดจริง
มันจะประมาณ
โหดจริง
จะประมาณนี้แต่ว่าเราจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนิดนึง
เออ
แค่ระดับ
อ้าว เฮ้ยนี่พี่เป็นแฟนคลับพี่โก้ด้วยนะเร็วยันเงาเนี่ย
ใช่ครับอันนี้สติกเกอร์ของพี่โก้ครับ
โอ้โห แฟนคลับเลยนะพี่โก้เนี่ย
<laughs> พี่โก้เคยไปถ่ายรายการกับพี่แม็กเขาก็เลยทิ้งสติกเกอร์ไว้
โคตรมัน อ๋ อ อืม
ผมก็มาติด
อืม
ขลังครับสติกเกอร์นั้น
คือเคยดูเขาเรียกว่าสารคดีของ จี ที อาร์ เนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
เอ่อการสร้างของ จี ที อาร์ เนี่ยอย่างหนึ่งต้องใส่ถุงก๊อฟได้
อ่าแน่นอนครับคือพ่อบ้านญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่
เป็นกีฬาอีกหนึ่งชนิดเลยที่คนญี่ปุ่นเขานิยม
อืม
ซึ่งมันดีไซน์ออกมาเพื่อตอบโจทย์ตรงนั้นด้วยในในส่วนหนึ่ง
ใช่
ซึ่งวันนี้ก็โชว์ให้ดูเลย
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์เลย
ว่าใส่ถุงก๊อฟได้ไม่ต้องเอาหัวไม้ออกนะ
ไม่ออกครับทั้งใบ
นี่ดูสิ ดูสิ
แล้วยังเหลือด้วย
นี่ นี่หัวไม้โอ้โหยังเหลือที่
เหลือครับ
สบาย
ได้หนึ่งใบเต็มๆนี่เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูว่าโชว์นี่
โอ้โหอืมสบายครับ นี่
ทั้งชุดอยู่ครบจริง
นี่
ผมจะสามารถอันนี้ผมใส่แค่ไม่กี่ไม้ด้วยนะ
นั่น
เนี่ยจริงๆใส่ได้อีกแล้วเมื่อวานนะผมไปออกรอบมา เพื่อนขอยัดไปอีกหนึ่งใบได้สองใบ
ว้าว
แม็กซิมัมสุด
อืม
แบบ full back นะครับสองใบแต่ถ้าแบบไม้นู่นนี่นู่นนี่ก็ใส่ได้อีกนิดหน่อยนะครับ
อือหือ อืม
ก็จะอยู่ประมาณนี้
คือส่วนตัวของโปรเจกต์เนี่ยเคยนั่ง จี ที อาร์ มาหลายรอบแล้ว
ครับ
มีครั้งหนึ่งคือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้ตายไปละ เพราะว่า
<laughs> วาร์ปครับ
เออแข่งกอล์ฟเสร็จที่ แมตช์เอเชียนทัวร์
ครับ
แล้วพอดีมีนักกอล์ฟรุ่นพี่ที่เป็นชาวสกอตแลนด์
ครับ ครับ
เอ่อที่เป็นนักแข่ง คนที่ไปอยู่ในวงการรถแข่งน่าจะรู้จักไซมอนเยสนะครับเขาก็ขับ
อ๋อครับ
จี ที อาร์ เหมือนกัน
ครับ
ก็รับรู้ว่าโปรเจกต์ชอบ จี ที อาร์ เขาบอกเอ้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงไปสตาร์ทเครื่องรอเลย warm สักพักหนึ่งโอ้โหออกจากที่จอดก็ทำผมใจ ไปอยู่ตะตุ่มเลย
คันนี้คันนี้ก็มีจูนมานิดหน่อยประมาณหกร้อยม้า
อ่ะฮะ จูนที่ไหนครับ
เอ่อ จี ที Tuning ครับพี่โต้
จี ที Tuning โอเค
ใช่ก็คือเขาดังในเรื่องของ อาร์ สามสิบห้า แล้ว
โอเคครับ
อันนี้
อืม
ก็ก็ขับสนุกครับเอาใช้งานสะดวก
อืม
นี่มีรองเท้าได้คู่หนึ่ง
อืมโอ้โหสบาย
แล้วก็ ปิดก็ไม่มีอะไรครับคันนี้
อืม
แต่จะเคลื่อนไปนิดนึงครับพอดีเอาไปลุยลุยทริปมาสองทริป
อือหือ ของจริงนะ
แต่ มันก็จะมี story ครับไอ้หลายๆช่องก็รีวิวไปแล้วว่าแบบ
อืม
มีเส้นคาดสีมาจากอาร์
อือหือ
สามสิบสี่ ตอนเปิดตัวเส้นคาดมาจาก R อะไรนะ อาร์ สามสิบสอง ตอนฉลองแชมป์อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ ก็ก็มันจะมีความพิเศษของเขาอยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม โอ้
นี่ถ้าถ้าถ้าไม่แน่เดี๋ยว อาจจะเป็นพรุ่งนี้พอดีเดี๋ยววันนี้ว่าอาจจะไปธุระเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าถ้าถ้าบัมเข้ามาทันเดี๋ยวเราไปซิ่งกันสักรอบนึง
ได้ครับ ได้ครับโอ้โหนี่นี่ดู
ส่วนใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นตู้ showcase
อืม
เป็นโมเดลของคันนี้
โอเค
อะไรอย่างนี้แล้วก็ข้างล่างคือรถ ก็ อาร์ สามสิบห้า หมดเลยซะส่วนใหญ่บัมก็สะสม
เชื่อไหมเดี๋ยวมันจะค่อยๆงอก เนี่ยตอนนี้มันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เต็มแผงเต็มแผง
อ่ะถูกมันต้องอย่างนั้นเดี๋ยวค่อยๆงอก
อ่า
โอ้โหนี่นะครับ สวรรค์ของ คนรักรถนะนี่เห็นไหมครับ
นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ให้โปรเจกต์ไปด้วย อันนี้เป็นสติกเกอร์รู้สึกว่าจะยังไม่ได้มีออกมาจำหน่ายนะ
อ้าว
อันนี้อันนี้เป็นของโฮเอ็ม
โอ้
นี่โฮเอ็มกับ อาร์ สามสิบห้า ให้โปรเจกต์ไปเพื่อ
โอ้โหขอบคุณครับ
นี่ครับให้โปรเจกต์ไปเลย
ว้าว
เห็นไหมเป็นรูป อาร์ สามสิบห้า
อ่าฮะเพราะว่าตอนนี้โฮเอ็มทำเสื้อกับจี
คือ มี Skyline
ที อาร์ ใช่ไหมสกายไลน์
มีอาร์ สามสิบสี่
อ่าฮะ
มี อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น มีอะไรเงี้ยครับแต่แต่อาร์
อืม ก็คือได้ลิขสิทธิ์ถูกต้องเลยนะใช่
สามสิบห้า ใช่ใช่จากจากนิสสันนิสสันกรุงไทยสยามไทยแลนด์เลยไอสยามนิสสันไทยแลนด์
อืมอือฮึ อืมได้ครับเดี๋ยวเผื่อไปอุดหนุนเสื้อหล่อๆนะครับ
ครับแต่ว่าอันนี้อันนี้อันนี้ยังไม่ออก
อืม
อันนี้เป็น อาร์ สามสิบห้า
ครับผม ไออันนี้มีความพิเศษอะไรไหมอันนี้
ต้อง อันนี้อ๋ออันนี้ผมเอาไว้มาปีนเพื่อฉุกเฉินเปิดไม่ได้ครับ
เอาไว้ อ๋อ อ๋อเปลี่ยนหลอดฟงหลอดไฟอะไรพวกนี้
<laughs> อันนี้ก็ ใช่ครับบันไดบันไดซูพรีม
อ๋อ เออ
อ่า
ไม่ใช่บันไดธรรมดานะครับอย่าไป แหมไม่ใช่ปกตินะบันไดอันนี้
<laughs> ไม่มีครับนี่
แม่ นี่ครับ
นี่ อันนี้ก็นิดหน่อยครับนิดหน่อย
<laughs> อ่ามีกิมมิกนิดหน่อย
ใช่ครับ
นะครับโอ้โหนี่ครับ อืม
ขับมันครับอันนี้ เขินนิดนึงครับ
อืม แต่มันเหมือนแบบรถมีมัดกล้ามอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็โซดาสิงห์โซดาสิงห์นี่เป็นสปอนเซอร์โปรเจกต์อยู่แล้วป่ะครับ
เป็นอยู่แล้วครับอืม
<laughs> tie-in พอดีเลยไม่ได้
tie-in พอดีเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจครับด้วยความบังเอิญ
ก็ขอบคุณ
อุด
น้องบัมนะครับที่มาให้รีวิวโซดาสิงห์อีกครั้งหนึ่งนะครับแม่ยังไม่จบครับยังไม่จบครับ
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีเข้าไปคุยงานกับสิงห์เหมือนกัน
สุดยอด อ่า
นะครับก็จะมีอาจจะมีร่วมทำงานร่วมกับสปอนเซอร์นะครับในช่อง YouTube นะครับ
เฟี้ยวเลยครับ
เฟี้ยวเลยครับอืมโอเคครับขอบคุณน้องบัมนะครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ
อ่าที่วันนี้มาเปิดถ้ำของก็อดซิลล่านะครับ
โอ้สบายเลยครับโปรเจกต์โปรเจกต์ก็มาพักผ่อนบัมก็
อือหือ
ยินดีมากๆครับ
ขอบคุณขอบคุณครับที่ดูแลนะฮะแม่
ได้เลยครับถ้ามีโอกาสก็มาเรื่อยๆครับ
ได้ครับได้ครับ
หรือใครตามโปรเจกต์มามาบอกว่ามาจากโปรเจกต์นี่รับเครื่องดื่มไปเลยครับ
เครื่องดื่มนี่คือ
โซดาสิงห์ไงครับ
อ๋อโซดาสิงห์โอ้โหเอาอีกแล้วครับยังไม่จบนะฮะ
<laughs> tie-in อีกแล้วผมก็ tie-in ไปก่อน
แม่ยังไม่จบนะอือหือ
นะครับ ผม tie-in เก่งนะ
นี่ครับแม่
ในในนี้ก็ไม่มีอะไรครับโปรเจกต์ก็เป็นห้อง
อ้าวมีห้องพับอีกเหรอ
อ่ะมีห้องลับครับห้องลับ
อ้าว ยังยังครับยังครับ
อันนี้อันนี้ห้องลับ ให้ดูได้ให้ดูได้แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดเป็น
ยังครับ อ๋อเป็นห้องส่วนตัวเนาะ
เป็นห้องส่วนตัวเพื่อเพื่อนๆมาโปรเจกต์มาวันนี้จริงๆก็ใช้ได้นะจริงๆวันนี้ผมมีจะเข้ามาร้องคาราโอเกะนิดหน่อย
อ๋อ
คือจริงๆมันเป็นห้องคาราโอเกะแล้วก็มีแบบตู้เย็นมีตัว
อืมโอ้โหนี่ไงนี่ไง
อันนี้ก็เฟี้ยวอันนี้เป็นทั้งโต๊ะตู้เย็นโอ้โห
เออ อันนี้เจ๋งว่ะ เออ มีตู้เย็นตรงนี้เจ๋งเลย
แล้วก็มีห้องน้ำในตัวครับ
อืม
สามารถมาใช้ได้และพวกนี้คือเป็นเตียงนอนทั้งหมด
อ๋อ นอนในนี้เลยอืม
เรายืดเป็นที่นอนได้เลย
โอเคครับแม่ นี่ถือว่า insight มากๆนะฮะ
อันนี้ไม่ได้เปิดช่องไหนอันนี้ช่องแรกเลยครับ
ช่องแรกเลยนะ
เพราะว่าผมแอบแอบแอบทำไว้เนี่ยครับ
<laughs> เอาแล้วครับ ผมว่าเนี่ยงานจะเข้าเพราะคลิปนี้แหละครับแม่
<laughs> อันนี้อันนี้คืออันนี้คือแมนเคฟครับ
อืม
แบบ ผู้ชายน่าจะชอบ
ชอบครับแม่ นะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับของ Swt Land Camp นะครับของบัมจินะฮะขอบคุณบัมจิด้วยนะครับ ที่ดูแลโปรเจกต์ช่อง Golfjetsup เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวไว้มีอะไรมันๆ เดี๋ยวไปจอยกันนะครับ โอเคครับ อ่านี่ ที่แคมป์มีหมูกระทะด้วยนะครับ ต้องจองก่อนนะครับ สำหรับท่านที่สนใจหมูกระทะที่ Swt Land Camp นะครับ น่ากินมากน้ำจิ้มอร่อยครับ สวยไหมครับ อากาศดีครับ กว้างๆไม่ไกลครับ อยู่นครปฐมนี่เองนะครับ จากกรุงเทพมาก็น่าจะ แป๊บเดียวนะครับ